เดือนหนึ่งอ่ะผมสามารถเก่งกว่าเขาได้
เฮ้ย เริ่มเลย
แค่เดินอย่างเดียว วันนี้เราจะมาสอนน้องๆหนูๆโยนขวดกันนะครับ ที่
ที่อะไร
สวนพฤกษ์ นวมินทร์นะ
แล้วก็อันนี้ก็คือรายการ Way to Champion
หนทางสู่ยอดยุทธ หนทางสู่ยอดยุทธ
พอมึงเป็นงี้ไงแม่มึงเลยบอกไม่ดูหนังจีนนะครับ
พอเราโยนขวดไปเยอะๆแล้วจะมีกำลังภายใน
อันนี้ EP 1นะครับ EP 1เพราะว่าความจริงแล้ว ก็คือจะถ่ายไว้หลาย EP แล้วแต่ว่า ทุกๆ EP ก็คือเดี๋ยวฝนตกบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้ก็ เหมือนจะตกอยู่แต่ว่าเราไม่สนใจแล้ว
ใช่ สอนน้องๆหนูๆนะ เป็นเพื่อนๆในกลุ่มนะฮะแต่โยนไม่เป็นเหมือนพวกเราไงพวกเรามันตึงอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเอาว่ะเวลาแข่งแล้วแม่งไม่เห็นเป็นงี้เลย เวลาแข่งนี่แบบอุ้ยเชี่ยไม่มั่นใจเลยเว้ย
แต่เวลาสอนคนไม่เป็นนี่คือเก่งเลย
ก็คื อเขาแบบ อยากจะเป็นไงแบบ เห็นพวกผมโยนแล้วเท่เห็นพวกผมโยนแล้วเท่คือแบบอยากเป็นบ้าง
อยากโยนบ้าง
นูนซ้ำอยู่ก่อน
ไปดูกัน
เมื่อกี้ไม่โชว์แบรนด์ด้วยเพราะว่า ไม่ได้สปอน
สปอนทอดอะ EP แรกนี้ตึงอยู่นะ นี่แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
แอคเลย
โอเค
มาเวโมเลยจัดเวโมเลย เก่งเลยเงี้ยเวเก่ง
มึงรู้ได้ไงวะเนี่ยอ่ะผมแนะนำตัวนะครับผมโยนะครับ อันนี้
ไว้ครับ
ไว้นะครับ
มันคือแป้ง
อันนี้ยูโร
ยูโรครับ
แล้วก็ตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับแล้วก็
ช้าครับ
<laughs> วันนี้พวกคุณอยากจะ ซ้อมเบสิกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทำหน้ามันดี
ผมเคยพูดกับเด็กคนนึงไว้ในตอนไปทำงานครับน้องก็บอกว่าผมโยนไม่เป็น แต่ผมบอกว่าเดือนหนึ่งอ่ะผมสามารถเก่งกว่าเขาได้
แต่พวกมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะ พวกกูไม่เล่นมั่วเว้ย
น้องคนไหนวะ
น้องรักมึงไง
น้องรักมึงนั่นแหละ
น้องรักมึงแหละ
มึงนั่นแหละ
ของมึงนั่นแหละ
น้องรักไอ้ไว้นะ
ไม่ต้องเถียงอะไรเฮีย
อ่ะงั้นเริ่มเลยปะ
เลย
ฮะ
เพราะอยากค่อยตัดต่อ
ก็จะต่อ ก็คือ เริ่มต้นใช่ไหมครับเราจะไม่ใช้ขวด แก้วเพราะว่าอะไร ตากล้อง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดมือนะครับไหนดูมือที่บาดหน่อย
นี่
เป็นแผลที่มือเต็มเลย
สำหรับ คนที่เพิ่งเริ่มต้นผมแนะนำให้ใช้เป็นขวดแบบนี้นะครับเป็นขวดไฟเบอร์ เจ็บตัวเหมือนกันไหม
เจ็บเหมือนกัน
เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าน้อยกว่า
ใช่
โอเคนี่ก็อาจจะมีแบบหนีบบ้างหรือเป็นรอยช้ำบ้างแต่ก็อย่างน้อยก็คือไม่บาดมือนะครับ
ไงต่อ
แบบเริ่มต้นเลยคือมึง มี basic ไหม
กูไม่มีเหี้ยเลย
เอ้ยใช่เปล่า
เอาจริงอันนี้สาระ
ใช่เปล่า
จริง มึงถามก่อนกูเคยเล่นหรือเปล่า
ไม่มี basic เลย
เออมองดูอยู่ทุกวันก๊อปแน่นอน
โอ้
มันมีท่าอะไรบ้างนี้ดีกว่า
มีอะไรบ้างใช่ไหมงั้นมึงทิ้งเชกไปก่อนไป เริ่มต้นอ่ะคือถ้าคนสำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับ basic ก็คือเราจะมองรอบขวดก่อนโยนขึ้นไปแบบนี้หนึ่งรอบ หนึ่งรอบสลับมือ หนึ่งรอบมือเดิม มือเดิมซ้าย แล้วก็ฝั่งขวา แบบนี้ เนี่ย แล้วบอกว่าไม่มี basic
เมื่อกี้แกล้งทำตกปะเนี่ย
มึงเชื่อปะเนี่ย
กูหัดเมื่อกี้ไง กูหัดเมื่อกี้
นี่มึงเป็นเลยเหรอ ว่ามันไม่จริงละ
ผมเอาเองเก่งครับ
มึงเชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อเมื่อกี้ทำแกล้งทำตก
เก่งเกิน genius
เก่งเฉย
งั้นก็ ทีนี้โยนสับมือได้ยังโยนจากขวาไปซ้าย
นี่เหรอ
ผมไม่เชื่อ <laughs> ว่าไม่เป็นอะไรเลย <laughs> ใช่ไหมตอนคุณกับผมซ้อมใหม่ๆเป็นไงบ้างโอ้โหกว่าจะรับได้
ใช่
ไอ้เหี้ยกูดูพวกมึงทุกวันปะล่ะ
โอเค
ไม่ใช่สมอง
ก็โยนสองรอบโยนสองรอบ
สองรอบนี่ยากแล้ว เฮ้ยได้ทีเดียวเลยอ่ะ
เอ้ย
ไม่ได้จริงไม่ได้จริง
ต้องสมมติว่าเราจับตรงหัวขวดนะครับเราก็ต้องรับแบบ สองรอบเป๊ะ
นี่ไงเป็นไงล่ะ
ทำไมถึงต้องฝึกท่านี้ก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าท่านี้จะเป็น basic สำหรับการปูไปท่าต่างๆอย่างเช่นการโยนไปข้างหลังแล้วรับแบบนี้ โยนข้ามคอ ปึ๊บ เห็นไหมใช้รอบหมดเลย
รถปรับเข้าให้นี่
ได้แล้ว โอเค
ไอ้สัสรอแป๊บนึงดิ
ท่าต่อไปใช่ไหมครับหลังจากที่เราเริ่มแบบรู้ไป ไม่ต้องทำตามกู <laughs> ก็คือ
ก็มึงบอกเลียนแบบไง
หลังจากที่เรามองรอบออกแล้วใช่ไหมก็คือเราจะมี basic ท่าที่สอง ที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือการที่เราจะ ไขว้ไปด้านหลังสองรอบแล้วก็ให้มันลงเชก แบบนี้นะ โอเค
มึงดูไทยอินกู
เมื่อกี้จับผิด
เมื่อกี้จับผิด ความจริงแล้วเราต้องจับแบบเหมือนจับฟาดหน้า
อ๋อกูต้องจับฟาดหน้าใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ฟาดหน้าเลย
เราจะจับเหมือนกับเราจะเอาไปหวดใครสักคนหนึ่งนะครับแบบนี้เหมือนไม้เบสบอล
เอออ่ะ
ใช่
แล้วก็
แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการบังคับ ถามว่าบังคับจริงไหมมันก็ไม่จริงหรอกแต่ว่า ความรู้สึก
ทรงภูมิ
ทรงภูมิปัญญาปะ มันคือความรู้สึกเว้ยก็คือ เราจะไขว้ ไปด้านหลังก็คือเราจะ
เราต้องใช้นิ้วชี้อ่ะกดให้มัน
เหมือนกับ
ตวัดมันขึ้นมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ย
Way to champion
Genius
อ่ะ พยายามยังไงก็คือว่าเหมือนกับสองรอบใช่ไหมให้มันเหมือนกับความรู้สึกก็คือข้ามไหลข้ามไหลมา อ่ะแล้วก็กำหนด
กำหนดไอ้สัตว์ไม่ได้กำหนด
กำหนดพอยยืนไขว้ก็คือเราจะไขว้ไปแนวในแนวแบบ
ยาวๆ
เขาเรียกว่าแนวอะไรวะ
มุมข้าง
เออมุมข้างเราจะโยนในมุมข้างมุมข้าง <laughs> จากขวาถ้าถัดขวาใช่ไหมเราจะไขว้จากขวาไปซ้าย แต่ของตากล้องเขาเป็นแบบซ้ายไปขวาไงเขาดับซ้าย
เขาเวเก่งไง
นี่ไงผมก็ไขว้ได้สองฝั่งนะดูดิ
อ่า
อ่ะเห็นไหมอ่ะลอง
เฮ้ย อุ้ยเกือบแล้ว
10 minutes later.
เออนี่กูบอกให้เนี่ยกูจับให้กูสอนให้เทคนิคง่ายๆเลยจับใช่ไหมพยายาม นี่ดู
<laughs> กระดกกระดก
เฮ้ย พูดเล่นหน่อยเอาดีๆเอาดีๆนี่
อ่ะ
ลองดู
คุณมีทริคไหมครับ
ทริคก็ง่ายๆครับแค่ตั้งสมาธิดีๆง่ายๆเลย
ไม่ใช่โยนแบบหน้ากันดิ
นี่ไงหน้าง่ายๆก็อย่างงี้จับให้ถูกก่อนแรกจับให้ถูกต้องมองรอบให้ดีแล้วก็ลงลองทำดู
เฮ้ย
เอออีกทีนึงอีกทีนึงจับให้ถูกต้อง
โอ้โหโอ้โห
อีกทีนึง ตั้งสมาธิก่อนมองรอบดีๆมองรอบดีๆนะมึงมองตูดก็ได้มองตูดแล้วมองตูดขวดไว้ เอามองตูดเอาเลยเดียวลองดูหนึ่งสอง แรงไปแรงไปอ่ะ ถ้ายังไม่ชัวร์มึงเอามือรอรับก็ได้แบบไม่ต้องเก็บบ่อย
ใจผมเข้าใจหรอกนะ ผมเข้าใจดี ผมดำเนินชีวิต ตามคำสั่งท่านทุ่มเทอุทิศทั้งชีวิต
ชอบเก็บ เสียวขาเลยครับแบบนี้ เฮ้ยคุณจะใกล้ผมไปไหนเนี่ยผมว้าวุ่นหมดแล้วเนี่ย
อ่ะไอโรเริ่มเลย ขวดแก้วไปเลย
ได้แล้ว
ขวดแก้วไปเลย แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เไอ้เหี้ยของจริง
เกิน
เดี๋ยวติดขวดแก้ววะทีเนี้ยว้าวุ่นเลยลองใหม่อีกที ห่างๆครับ
ไม่ได้
อะไรหลุดมาเลยกระดาษ
เฮ้ย เกือบอีกแล้ว
ถ้าติดนี้อุ้มเลยไหม
เฮ้ย
ชาร์ปอุ้มเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยรอลงก็ได้
รอเรือ
มองตูด
เหี้ยอันตรายว่ะ ก็อันตรายอย่างเงี้ย
ชาบอุ้มเลยนะ
เสียวเลย
ติดนี้ผมอุ้มเลยนะ
ไฟแรงหน่อย
อุ้ย
เฮ้ยอย่างนั้นแหละ
<laughs>
เฮ้ยเตรียมตัวเลยเนี่ยเตรียมตัวแตกแน่นอน
เฮ้ยโล ตั้งก่อนเพื่อนสติหน่อย
ได้แผล
จะแตกแล้วน่ะ
ถ้าได้แผลในคลิปแรกนี่คือแบบมีคลิปรีวิวคลิปแรกเลยครับเผื่อคนดูทางบ้านจะได้รู้
นี่ครับนี่ครับไม่อยากแอคครับมีแผนกันครับมีแผนกันครับ
คนดูทางบ้านจะได้รู้ว่าไม่ควรซ้อมขวดแก้วนะ
มึงมันรั้นอะ
โอ้ยเหี้ย
มึงมันรั้นนะเพื่อน
อย่ามาใกล้ได้ป่าวะ
อะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเสี่ยงผมทำหมด
โอ้
ของจริงบอกแล้ว
มีคำหยาบก็คือจะเซ็นเซอร์ใช่ไหม เซ็นเซอร์ทั้งคลิป
ไม่แต่บางทีคำหยาบมันก็ใช้ได้อยู่นะ
เปลี่ยนขวดเถอะ ลองเปลี่ยนขวดดู
เห็นขวดแล้วมันดีขึ้นยังไงวะ
แต่ขวดนั้นไกลแล้วไง
ผมว่าทีเดียว
เอลเดอร์พาวเวอร์ครับ
ไฟแรงกว่านี้นิดนึง
ได้ สมาธิสมาธิลูก
เติมพันหรือเปล่า10 ทีนี้ถ้าคุณติดผมเลี้ยงข้าวคุณนะ แต่ถ้าไม่ติดอ่ะคุณเลี้ยงข้าวผมนะ เอาไหม เอาเปล่า
ไม่อยากเล่นว่ะ
เฮ้ย
ไม่แดกข้าวฟรี
เฮ้ย
เอาเลยเปล่างานนับเลยนะ นับเลยนะ
เอาเลยวะ
ซ้อมกันดิ
นับเลยนะหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง
<laughs>
สอง
ยังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไม่
เอาเยอะ
รับ
เอาสอ
แต่ว่าถ้าแตกเลี้ยงข้าวทุกคนนะ
เออเอาดิ เฮ้ย
เฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ใกล้แล้ว
ทีเหรอวะ
เฮ้ย
ห้าละห้าละ
เฮ้ยเฮียจีอยู่
ห้าแล้ว
อย่ามั่ว
สี่สี่
นับมั่ว
ต่อให้ต่อให้ เด็กน้อยงองแง
อุ้ยเกือบแล้ว
ห้าห้า
เฮ้ย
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 เฮ้ย ได้กินข้าวฟรีเฮ้ยเฮ้ย เอาโยนน้ำโยนน้ำ
โอ้ยติดนาฬิกา
โยนน้ำโยนน้ำ เฮียติดเฉยวะ
แดกข้าวฟรีครับ
โอ้ยเหี้ยตน
แดกข้าวฟรีแดกข้าวฟรีแดกข้าวฟรี
ปิดคลิป
ไอ้คลิปไอ้คลิป